ครับพี่น้องนะครับผมตอนนี้เฮากะ เบิ่งสถานการณ์ไปเรื่อยๆครับพี่น้องห่าแดกดาก บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าซักผ้าซักหยังเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่เก็บสิ่งเก็บของ ไปปลุกมันแหน่เขาสิเอารถแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกว่า บ่ ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก ปลุกบ่นี่ปลุกบ่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ไปเลย ไปได้บ่นี่ เลยไปเลย นี่ครับ พับเอาพับเอาพับเอา ฮะ ไป พาลูกไปหาหมอแล้ว ที่นั่น ท้องอืดกินหลายหายใจบ่ได้ เงือดหลายยังวะ สุดยอดอีหลีครับ ไปเลยไปเลย พี่น้องนะครับบรรยากาศ เช้านี้นะครับสายๆนะครับก่อนเที่ยงครับ โอเคแล้วพี่น้อง เท่แล้วเท่แล้วมาเบิ่งเขาเท่ เอ็ดเบิร์ด เบิ่งเขาเท่ ไปเบิ่งไปถ่ายคลิปเขาเท่ ครับพี่น้องมาเบิ่งประเทศอัน ครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดสุดยอด เท่แล้วพี่น้อง โอ้สุดยอดครับ เทพื้นคอนกรีต สบายนะครับพี่น้องว่าไง เทแล้วก็แล้วนะครับ สมัยแต่ตะกี้ต้องใส่คูหิ้ว ทุกวันนี้มันสะดวกสบายนะครับ สมัยแต่กี้เนี่ยคุหิ้วเอาเดะเนาะ โอ๊ย ยากหลาย สมัย เดี๋ยวนี้มันทันสมัย ใช้เครื่องใช้จักรอะไรก็เป็นน้ำมันนะครับ พี่น้องครับ เป็นกำลังใจครับพี่น้องนะครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับ เทพื้นแล้วพี่น้อง เทพื้นแล้ว ผู้ใดบ่ถ่ายข้อยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับผม เพื่อให้กำลังใจกานต์ชัยเด้อพี่น้อง อย่าข้ามโฆษณาก็ถือว่าเป็นกำลังใจแล้วนะครับผม พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน พอได้ค่าห้อง ค่าน้ำค่าไฟ โอ้ นี่รถหนึ่งได้ส่ำนี้ครับพี่น้อง รถหนึ่งได้ประมาณนี้นะครับ ป๊าด พี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกๆคน ให้ป้าพุ่นครับป้าอำนาจให้เด้เด้ป้า ให้ป้าละเส้น อันนี้รถหนึ่งบ่พอซ้ำนี่ รถหนึ่งโอ้ สองสามเกือบ10รถนะแถวหนึ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ อ้าว รถแห่เราก็ออกมาอีกแล้วครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้องครับผม เทพื้นแล้วครับพี่น้องเทพื้นคอนกรีตแล้วครับ มาตรฐานมาตรฐานครับพี่น้อง ทาอย่างเดียวครับ ทาอย่างเดียว โอเคบ่ ด้วย ทาอย่างเดียวครับ ด้วย
โอ้ย ไทยกับไทยโพด จักคลิปแล้ว
ทาอย่างเดียวครับ
จักคลิปแล้ว
เพื่อพี่น้องแฟนเพลงผมไทย
จักคลิปจักคลิปแล้ว
บ่นับครับผม
พันว่าบ่ต้องมาหาแล้ว
บ่นับครับผมมีหน้าที่ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ไทยรอดฮะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมโอ้หล่อรถงามเลยครับพี่น้องปาดงามเลย
จัดด้วย รถคือบอมแท้บ่ล่างก่อน
เออคือบ่ล่างแน่ บ่เกี่ยวกันตุ๋ยปะ
โอ้ยกูสิให้เฮ็ดว่ากูยางกับสิโพด โอ้ย บอกครับแท้
พี่น้องอันนี้ก็ สุดยอดสุดยอดนะครับผม อาณาจักรสาวน้อยก็เดี๋ยวสักครู่ กลับมารอบหน้าก็จะเป็นแบบใหม่อีกแล้วพี่น้อง เทพื้นแล้วนะครับ ข้างนี้ก็สิเทกันนะพี่น้องนี่ เทไปเบิดเนี่ย เอา ลุยลุย ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะพี่น้องเด้อนะครับผม ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายๆเพราะว่าเดี๋ยวกระซิบลงไปกรุงเทพบ่ได้ถ่ายโดมเด้อบัด นะครับ โครงการนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากครับผม อลังการนะครับ สมกับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างพี่น้อง สร้าง เพื่อ องค์กรนะครับ องค์กรใหญ่ยิ่งใหญ่ องค์กรอยู่ได้ องค์กร ต้องมาก่อนนะครับผม อะไรก็ช่างนะครับ องค์กรต้องมาก่อน ถ้าองค์กรอยู่ได้เราก็อยู่ได้ ถ้าองค์กรอยู่ไม่ได้แล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ ทุกที่ทุก ที่ไหนก็ช่างนะครับ บริษัทอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อพี่น้องมาที่31 123นี่ผู้ใดบ่สะดวกไปหน้าเวทีนะครับผมราคา148 บาทนะครับ4งานครับพี่น้อง4งานนะครับ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับผม พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะครับ สุดยอดมากเลยสุดยอดมากเลยนะครับ นะ สุดยอดครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ทางไหนเนี่ยโอ้ท่านกระทมดินนี่คุณน้องอุ้ย ปวดพ่อหมูหมกแตง โอเค